ไพ่ขอเล่าเรื่องดวงประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม วันนี้ขอมาแบบนี้เลยนะ ขอใช้ไพ่นางฟ้าบ้างเนาะ มันแบบ fairy fairy หน่อย คือแฮปปี้ตั้งอธิษฐานสามใบเท่านั้น ขอสามใบเท่านั้น ขึ้นมา queen กับ king อ่ะ คือความเป็นคู่กัน เอ่อ ความเป็นผู้หญิงของของ queen คือเป็นคนใจดีน่ารักอ่ะ เออมีพรสวรรค์ในตัวเองหรืออะไรก็ตามเนาะ คุณคุณมีดีของคุณอ่ะ คุณเหมือนแรงอะไรสักอย่างที่คอยช่วยเหลือคนได้อ่ะ คือมันเป็นมันเป็นภาพที่ดีนะ อืม แต่ขอให้เชื่อในตัวเองหน่อย อ่า อาจจะแบบว่าไม่ค่อยเชื่อในตัวเองเท่าไหร่ คนที่เป็นผู้หญิง ส่วนคนที่เป็นผู้ชายนี่ฉลาดปราดเปรื่อง พวกแบบทำงานเก่งอ่ะ <laughs> คือมีแบบหัวก้าวหน้าเนาะ หัวก้าวไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายที่แบบเป็น leader แน่นอน เป็นผู้นำอ่ะ มีความเป็นผู้นำจริงๆ คือ support ทุกอย่างคือเหมือนจะใช้เหตุผลเยอะเนาะ มีความใช้เหตุผลเยอะพอสมควร ซึ่งขึ้นมาคือมันเข้าใจคำว่าสปริงเหมือนกันนะ คู่กัน ภาพคู่ขึ้น ทั้งทั้งที่แฮปปี้นี่ ดูปึกนี้ ดูปึกนี้ อ่ะให้ดู เดี๋ยวขอบขอบเงินเนี่ย สวยมากนะ ไพ่คือแบบ เฮ้ย ขอแค่สามอ่ะ คือได้อย่างนี้ก็ไม่ธรรมดา แล้วก็คนที่มาฟังวันนี้มีเกณฑ์จริงๆนะ คือไม่ได้บอกว่าเร็วนี้หรือไม่เร็วนะ แต่คือมันดูเร็วๆนี้อ่ะ มันเป็นไปได้ที่คนที่มาฟังวันนี้อาจจะได้มีการไปงานเฉลิมฉลองอาจจะยังไม่ได้แบบมีคู่ก็เป็นไปได้ อาจจะแบบไปเจอกันในงานมงคล เจอไอ้คู่คนเนี้ยที่ผู้ที่มันจะเกิดหรือว่าเจอจากการที่ไปงานอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ไปงานเฉลิมฉลองนั้นที่แบบ wedding เห็นไหมเขาบอก wedding วันเกิดหรือการที่เจอเพื่อนหรืออะไรเงี้ย คุณจะเจอคู่อะเออเขาบอกมาประมาณนี้ว่าจะเจอคู่จากสิ่งนี้ อ่า ทุกคนเริ่มยิ้มได้แล้วนะ คือตอนนี้ใครที่แบบ เฮ้ย อาจจะมีภาวะ เอ่อ จากที่ดูให้อ่ะ มันจะเป็นความที่ ภาพเนี้ยมันจะต้องไปเข้าสังคมอะเนาะ บางคนถ้าเกิด introvert จัดๆอะไรเงี้ย ก็เอาตัวออกไปบ้าง ส่วน extrovert คุณไปงานอะไร คุณก็มีสิทธิ์ที่แบบได้เจออยู่แล้วอะ เออ มันอาจจะเป็นปกติที่อาจจะชวบเจอคู่ชีวิต ซึ่งขึ้นมานี่คือเป็นคู่เลยนะคะ เป็นคู่ชีวิตได้เลย เป็นคู่ที่ถือว่า อยู่กันแล้วมันก็น่าจะกลมกล่อมอยู่ หมายถึงว่า มันเข้ากันได้เนาะต่างคนต่างมีคนละแบบเลยอีกคนอาจผู้ชายจะเป็นแข็งแข็งน้อยอะแข็งแรงอะ คือแบบ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง อีกคนนึงก็จะมีความที่แบบพรสวรรค์ friendly มาเข้ามาเป็นมุมอ่อนโยนกว่าอะไรเงี้ยเนาะ เออเป็นคนที่แบบ ซื่อสัตย์อะไรเงี้ย เออ มันก็พอที่จะอ่าไปกันได้แหละนะขึ้นมาคู่ขนาดนี้ ขอแสดงความยินดีกับคนที่มาฟังวันนี้ด้วย อาจจะมาไม่มากมาสั้นๆ แต่ เป็นอยู่ดีๆ คือจับมาได้นี่คือไพ่ไพ่ดีมาก นางฟ้ามาบอกว่าจะมีคู่แล้วนะ หมายถึงบอกทุกคนเนี่ย จะเจอคู่แล้วนะ เป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอาจจะได้ข่าวดีในการเฉลิมฉลอง อ่ามงคลสมรสของตัวเองก็ได้ การถูกขอแต่งงาน การที่แบบ เฮ้ยได้ได้ได้แบบ มันมีชีวิตที่สดใสอะค่ะ มีอะไรที่รื่นเริงขึ้นแน่นอน อะ ถ้าเกิดคนที่มาดูวันนี้บางทีแบบโอ๊ยฉันไม่มีคู่เลยไม่มีแฟนมันอาจจะน้อยใจว่าอุ๊ย ถ้าเกิดแบบภาพขึ้นอย่างนี้แปลว่าคนมีคู่เท่านั้นไหม ถ้าเกิดตามหลักจริงๆอะก็คือคนมีคู่อะค่ะ เขาจะอาจจะเริ่มได้การเฉลิมฉลองเข้าพิธีหรือว่า คนที่ไปเที่ยวอย่างเงี้ยที่เอาตัวออกสังคมอาจจะเจอคู่เป็นไปได้เนาะ ส่วนใครที่บอกยังไม่อยากมีเลยยัง โอ๊ยมาฟังวันนี้ไม่ตรงก็อาจไม่ใช่พลังงานนะ เออแฮปปี้มาบอกได้แค่นี้แต่ บอกได้คำเดียวว่าชีวิตมีความสุขแน่นอน คือจุดเริ่มต้นมันดีแต่ระหว่างทางแฮปปี้ไม่ได้บอกนะ เพราะว่าการอ่านมันก็คือพลังงานนะ ช่วงหนึ่งอย่างแฮปปี้มา พูดวันเนี้ยมันก็อาจจะอยู่แค่สองสามเดือนเนาะมันไม่ได้ยาวนะคะ เขาถึงต้องมีการที่ดูไปเรื่อยๆไงสิ่งพวกเนี้ยดูณปัจจุบันนะ เออ อ่ะใครมีคู่รักก็นะ ถนอมน้ำใจกันไว้ ดูแลกันดีๆค่ะ มีเกณฑ์ได้แต่งงาน มีเกณฑ์เซอร์ไพรส์นะ ขอแต่งงานแน่นอน ใครที่ยังไม่มีคู่โสดนะ อันนี้สรุปอีกที ออกไปเท่านั้น <laughs> ออกไปงานเฉลิมฉลองอะไรอาจจะเพื่อนชวนไปงานแต่ง เพื่อนชวนไปจะทำบุญจะทำอะไรไปเลยค่ะ จะได้เจอคู่เนาะ จะได้เจอคู่ที่ดีแน่นอน และดูจากเอ่อ อืม ประมาณสามเดือนแหละ อืม บางคนก็อาจจะตั้งแต่วันนี้ถึงสามเดือน อืม ถ้าเกิดไม่เจอก็ ว่ากันอีกทีนะ <laughs> ทุกคน พลังงานเปลี่ยนได้แล้วก็ไม่ใช่สำหรับทุกคนในการที่อ่านแรนดอมนะ แฮปปี้คิดถึงทุกคนมากนะ อยากให้อยู่ในพลังงานดีๆ เพราะว่า ตอนนี้แฮปปี้ต้องศึกษาอะไรเยอะค่ะ ศึกษาในในการในงานในการที่จะออกสู่โลกอย่างเงี้ย มันมันพลังงานบางทีมันมีความตึงเครียดหรือมัน ลำบากที่จะอ่านจริงๆ ก็ขออภัยด้วย ช่องอื่นๆ คนอ่านไพ่อ่ะแฮปปี้ก็ยังเคยฟังเลยนะเขาก็น่ารักกันมากคนที่ เอ่อฮิวทางจิตใจหรือว่า พูดแล้วมีตลกขบขันแฮปปี้ก็ฟังหลายช่องเนาะ เนาะไปฟังเนี่ยเพื่อนๆกัลยาณมิตรด้วยกันหมดเลยทุกช่อง แล้วก็มีช่องแฮปปี้อาจจะมาบ้างไม่มาบ้าง ก็ยังบอกเสมอว่าเราเป็นกัลยาณมิตรกัน ก็ยังบอกเสมอ ซ้ำเดิมอาจจะดูน่าเบื่อก็คือคิดดีทำดีพูดดี ไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนตัวเองเนาะ อืมชีวิตคนเรามันสั้นกว่าที่คิดก็ รักก็บอก <laughs> เจอเจอคู่เจออะไรแบบชอบก็ก็ไปเลยค่ะถ้าเกิดอายุเยอะแล้วก็เต็มที่เนาะงานเฉลิมฉลองครั้งนี้ก็ขอให้ขายออกเจอคนนี้ดี เพราะว่าเป็นคู่ perfect match แล้วเป็นคู่กัน เป็นคู่กันภาพที่ขึ้นมา ขอให้รู้ไว้ว่าเป็นคู่กันจริงๆ แต่ณปัจจุบัน <laughs> คนเรามันหลากหลายก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะ ฝั่งไพ่พอเป็น แนวทางละกันว่าคุณต้องออกจากบ้าน <laughs> สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ